เจ้าสิกลับหรือบ่หรือไปใส่บ่คอยแน่ หรือแวะมาตั้งแต่นี้ แล้วทางเจ้าสิตาเอาคืนเอ้ยพ่อเสียวเอ้ย พ่อพัน
ว่างไหนไร
เจ้ามาอยู่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าสิมาหาพ่อเสียวเจ้าหรือว่าเจ้าสิมาหาข่อยให้เจ้านะบอกกับข่อยตรงๆดูเท้า
ไรก่อนนี้ยินข่าวว่ามันอีก 2-3 มื้อนะมันเสร็จไปเมืองนอกมันนาข่อยอยากมาหาเซียวอยากมาเว้าแต่ว่าความในใจของข่อยนะบ่อยากมาหามันจักหน่อยเลยนะไหน
เจ้าคือว่าจังสัน
เอาข่อยอยากมาพ่อผู้ลังคนซื่อๆได้ไหนได้ไร ข่อยลืมมันเว้าสู่เจ้าฟัง
ว่าหยังล่ะพ่อพัน
ข่อยย่างผ่านผีประสามาบางใดน่ะเจ้าจำอีสีคุมไทยวัดได้บ่
หวีเป็นหยังข่อยสิจำบ่ได้อีสีทองใหญ่ๆนะบ่
ที่ แมนท้องได้9 เดือนแล้วนะไร
เป็นหยังล่ะพ่อพัน
ข่อยย่างมาบางใดน่ะเขาหามศพมาฝังอยู่ข้างผีปราสาทบางใดเนี่ยไร
ว้าย
เออ ข่
เจ้ายังมาตัวข่อยเด้
อยว่าได้ตัวได้ไรนี่ข่อยบอกความจริงไรถ้าเจ้ากล้านอนแท้ๆน่ะเจ้านอนคนเดียวแต่ว่าข่อยสิเมียบ้านก่อนได้ไรเด้
เอาพ่อพัน
ฮะ
เจ้าสมาสิบอกไปทัวเถอะเด้อแม่
เอาสิว่าไปตัวจังไหนความจริงอะไร
เจ้ามาหาข่อยซ้ำนี่แล้วเจ้าสิกลับ
ท่านเจ้าเป็นผู้ยิ่งจังสี่เจ้ากล้านอนอยู่ผู้เดียวเจ้าบ่ย่านผีตลอกเขาว่าคนที่ตายท้องกลมน่ะมันแรงที่ได้มันหายที่ได้ไร
พ่อพัน
ฮะ
เจ้ามาหอดมาถึงจังสี่แล้วน่ะเจ้าสิเขาบอกกลับบ้านไปเฮ็ดหยังอยู่เป็นหมู่ข่อยนั่นเป็นหยังจะเคลื่อนเท้า
เอา อยู่เป็นหมู่เจ้าไร ไร ท่านไอ้พันคนนี้เนาะอยู่เป็นหมู่เจ้า ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอยู่น้ำกัน2 ต่อ 2จังสี่ให้ไล่คิดเบิ่งเอา มันสิเป็นจังได
พ่อพัน
ฮะ
ขั้นเจ้าคิดดีมันก็ดีถ้าเจ้าคิดบ่ดีมันก็บ่ดีอันนี้เขาก็คือแม่เซียวของเจ้าเจ้าก็ซ้ำพ่อเซียวเป็นพ่อหักแม่หักกันเจ้าสิมาคิดกับข่อยแบบนี้มันบ่แม่นเด้อเท้า
ไร คอยสิเว้าความในใจของคอยฟังได้ไรเด้อ คอยเนี่ยหลงมักหลงฮักเจ้ามาตั้งแต่เจ้าเป็นแสบเป็นสาวผู้ใดไร
พ่อพัน ว่าอายคนบ่บ้านเมืองพนังเต็มอยู่เจ้าว่าอายบ่จะมาว่าเรื่องหักเรื่องมากับข่อยแหม่
เอา ไร เดี๋ยวนี้ระหว่างเฮา2 ต่อ 2อยู่น้ำกันน่ะบ่มีไผรู้ดอกไรท่านเจ้าการนอนคนเดียวหรือว่าเจ้าสินอนอยู่ผู้เดียวกระซางคอยสิเมียก่อนเด้อ
พ่อพันบอกจังสี่ ว่าอีสีทองกลมมันตาย อันนี้มันตายมันบ่ตายธรรมดาตายท้องกลมเฮ้ยขันบอกนี่มันก็เป็นตะย่านตัวบ่ได้แล้วบัวไรเสียเอิญเอาพอเสียมานอนเป็นหมูจะขึ้นก่อนนะ พ่อพัน
เออ
พ่อพันกลับมาก่อน
ข่อยว่าเจ้าสิบ่เอิ้นข่อยขึ้นมาที่สนอกไร ว่าจังใดเดี๋ยวนี้จะกล้านอนอยู่สบ
พ่อพันก็ขอบว่าบัวไรประกล้านอนอยู่ผู้เดียวไล่ว่านะให้พ่อพันนอนเป็นหมูจะขึ้นได้บ่
นอนเป็นหมู่
กะแมนตัวเนาะ
<laughs> ไร ข้าในพี่พัดนอนเป็นหมู่น่ะ พี่พันธุ์บ่มีเงินจ้างไรเด้
พ่อพัน
ให้นอนน้ำ
เจ้าสิมาบอกอย่างยังจ้างดูนี่แม่
ขั้นให้พันนอนน้ำซื่อๆเนี่ย นอนซื่อๆบ่ได้เด้ต้องได้จากโบกสองโบกจังสิพี่พันจังสินอนน้ำสมินอะไร
พ่อพัน ถ้าหากว่าพ่อพันกล้าเป็นหมู่บ่ไรเอาจะโบกบัวไรก็สิยอมให้จังไหนล่ะคะเอาบ่คะ
พี่พันขอสามโบกก็แล้วกันมาเนี่ยแต่ว่าเจ้าบ่สังเกตบางข่อยบ่ข่อยเนี่ยหลงมักหลงฮักเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นสาวเจ้ายังบ่สังเกตบางตัวข่อยเนี่ยบ่ว่าข่อยนั่น
เอาจังสั่นบ่พ่อพัน
ฮะ
มาพ่อพัน ถ้าพ่อพันว่าจังสิแล้วเฮามาเปิดอกเว้ากันตรงๆเลย แล้วพ่อพันน่ะมาให้มาหน้าสมือสวรรค์เคยซ้ำเบิ่งสายตาบัวไรบ่คะ
ซ่อมเบิ่งสายตาบ่ไร ไร <laughs> ตาของไรเนี่ยมิแต่ขีดตาสองตัวนั้น
นั่น ไล่มาแล้วพันน่ะมาเคยซ้ำเบิ่งสายตาของไล่เลย พัน
ฮะ
ทุกมือทุกวันน่ะ บัวไล่น่ะกะหักพันคือกันตัวพ่อเข้าใจบ่
โอ้ยไร มาผีไม่เซียว อุ้ยมาขาวมาอวบมาอันแท้
พัน
ไรเอาจังซี่ ไรน่ะถ้าคอยนอนน้ำไรจังซี่เนี่ยพี่พันขอ
สามโบก
สามโบก
หลายคนนั้นบัวไล่กะให้
<laughs> ก่อยสิบ่ได้กินไข่ลวกสบไรไรเจ้าอยู่ผู้เดียวแท้ๆแม่นบ่
เอาก็อยู่ผู้เดียวตัวเนาะ
ป้ากินเมียตอนนั้นมาหอมหอมหวานเด้
ไล่เอ้ยไล่ ไล่เอ้ย โอ้ย
เอา
อยู่บ้านบ่ล่ะ
อยู่
โอ้ย อีแห้งมึงบ่รู้จักติดฟืนติดไฟ
เหยียบปวก
เป็นหยัง ไม่หยังหัวอีกหัวอีกแท้
สิมาติดฟืนติดไฟได้จังได คนหัวกระแตปิดไฟปวก เจ้ามาดึกดึกซึนจะมาหยัง
เอา
ออกมาหยังมาย่ามนี่
อีนี่ก็ได้เว้าบ่คิด ก็ย้อนยามึงบ่สแตกหยังก็บ่ได้ป่วยนั่นน่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็กินบ่ได้ผิดกระบูนพะนะ
พิษกระบูน
กินได้แต่ปลากับกบ
กินในแต่ปลากระปบ
ยายก็เลยมาใส่เบ็ดกับอัศราพูนอัศราใส่ไปหลังวัดพุ่น
ใส่แล้วไป
ใส่แล้วแล้วแต่ว่ายายน่ะบ่มีไฟยามที่ยายลืมไฟไว้
บ่มีไฟ
โอ้ยลืมเอามาแต่บ้านเอาอยู่เถียงมึงบ่มีไฟบ่
แล้วสิเอาใส่ บัวไล่ไปไว้บ้านแล้ว
แม่
มันบ่มี
มึงนี่บัดทีนี่ จะไปง้มมืดยามเบ็ดงูสิบ่ตอดกูติดสู
ไป
ฮะ
ใส่แล้วก็เฝ้าไป
อ่ะมึงก็ช่องฟ้าช่องฟังแต่มึงอยู่กับผู้ใดเดียวเนี่ย
แต่อยู่ผู้เดียวตัว
โอ้ย มันหยังไรมึงขี้เดียดหยังกูเดียวเนี่ยมึงมาแหกโออาโออาแท้
ก็บ่ได้ล่ะ น้ำ
ใจซักแล้วเด้น่ะกระโปรงไม่เด้นี่
บ่มีหยังดอก
ที่เอาจังซี่ยายยันประคอตาเดียวมันหลุด สิฟ้าพยายามก่อนเด้อ
เฝ้าไปแน่
ว้ายไม่หยังอีกอีปอบนี่กระไดมึงห้องเฮ็ดหยัง ยามมาขึ้นมากูแห้งตกอกตกใจ
สงสัยยุ่งมา
นุ่งแม่มันสิตัวใหญ่แท้จะมากัดดากไล่เบิดนี่โอ้ย
ยุ่งบ้านนี่ตัวใหญ่ขึ้นยังนี่ตัวใหญ่ปวก
อยู่ผู้เดียวนั่นน่ะใช้กุญแจรถเนี่ย
เฝ้าไป
ไม่ไร ได้ว่าไล่อยู่ผู้เดียวสั่งไรพี่น้องเจ้าเป็นยังสี่เหมือนสบอ
พัน เจ้าสมมติยังพี่น้องของบัวไลพี่น้องบัวไลมันก็เป็นจังซี่เนาะ
ไร
เฮ้ยน่ะไม่อีกแล้ว
บัวไร ไรบัว
อาจ
แจม
มันเด็กมันเดินยังสิพวกเจ้าพักกันมาหยัง
ใส่เบ็ด พูน
ใส่เบ็ด
ปากกองเอเร่ ได้บักหลาย
อาจได้หลายแล้วก็เฝ้าเมียบ้านถึงตัว
แต่ว่าไม่ได้เอาของมา
มันงัวตายมันแท้ผู้หนึ่งก็ลืมไฟผู้หนึ่งก็ลืมของ
เรื่องของ ยุดเถียงเขามีของบ่
ของมามี
เอาบ่มี
เอาใส่ปลาไปตั้งมื้อเช้านี้
สิได้หยังใส่ขนาดปลาครอไหม
อาจ
ปลาครอ
ปลาคอ
เออ
เอาจังสิ
เอาจังไหน
ของมามีนบ่
เออ
แค่เสียของอัดนี่ห่อไปเลย
มาตี
บัวไรสิซักให้เอง
เสียเอาบุญกูได้นี่
ก็นั่นล่ะบัวไรสิซักให้
โอ้กูส่งใจดีเป็นพิเศษแท้บัดซุมือไล่ขาตะกูตะซากขนาดแม่นแท้ตี
เอาไป ก็แม่นแท้ตัวเนาะ
เอาเสียใจมา
แม่น
โอเช่โอลม
เดี๋ยวซักให้เด้
กจังหวานั่นล่ะมื้อนี้อากาศเย็นเย็นกันจังหวะเย็นละย่าน
อย่านยังล่ะ
ย่านคนรอฉี่กัน ไปกันได้ละ
ฝ้าไปแน่
เออ
มันมาพอกัน ตายเพราะสามีแท้เหรอ
นั่นตี แล้วคนนั้นก็ยังมาแล้วยังมาอีกคนสองไร ข้าเจ้าสิหักข่อยอีหลีไร
ยังล่ะพัน
ก็ท่องของเจ้าอยู่สิมีคนเดียวนอนคนเดียวสบอ
พัน พันอยากกินของแสบสิว่าบังคับยังบัวไร
อ้าวไร ที่พันอยากกินของแสบๆนวลๆอยู่
พัน
ฮะ
เฮ็ดยังก็อยากอายคนนั้นเป็นหยัง
ที่อยากอายอย่างว่ามีคนอยู่เดี๋ยวนี้มันยามคำยามขึ้นไร คันไรอยากอายดีพี่พันว่าไป มาพี่ เขาในเฮี้ยนเลยเนี่ย
พัน
นี่สิอายอย่างไร
พัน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 
ฮะ
พัน
นี
เกิดตั้ง
เอาจังสิพัน
่
เอาจังสิเอาจังสิบัวไล่ว่า
น้องค่อยๆเอาผู้ชายมาสลิปมาแท้แน่นอน
เอากันอยู่เทิงกระทอมนี่ล่ะพัน
เอาทั้งกระทอมนี่บ่ไร
แมน
ขั้นสิเอาทั้งกระทอมจังสิไร พี่พันว่าอยู่ในห้องนี่บ่มีไผได้ไร ไรแก่สินออกหมดเลยได้ไรเด้อ
มาสัวคักสัวแน่แท้
พัน แก้สินออกแล้วจังสิ
โอ้ย
พันต้องดึกออกไปไกลๆนี่มันจังค่อยสิบอกของแข้งของขาพัน
อีปอบนี่มัดเอาหง
ดึกออกไปเลยตีไร
เอาออกไปแล้วค่ะพัน
อะไรแวบ
พอพัน แก้สินออกแล้วจังสีนะ
สงสัยเขาจะเฮ็ดหยังกันอยู่เทิงพุ่นพุ่นนะ
บัวไล่ว่า แก้เสือในออกไปมันจังคอยสิบอก
บอกไปดมเมียมันหยังอยู่นี่
ของ มือของ
กูบ่อาบน้ำ
นี่จังไหนล่ะพัน
อุ้ยไรปาดพี่แม่กู
แก้แล้ว
ของเต้ากัน
ดึกไปเลย
ไร
อะไรแวบ
เสียในก็แก่แล้วไรแต่นี่สินก็แก่แล้วมันเหลืออันนึงด้วยน่ะไร
ของหัวกู
พัน
ใส่เบอร์ไหนแว่นตา
บัวไล่ว่า
แว่นตา
มันเหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายน้อยๆแล้วเด้ให้พันน่ะแก่ออกไปแก่แล้วก็ดึกออกไปไกลๆมันจังสิบ่ของแกงของขาจังนั้นละพอพัน
แก่ของพี่พันเลยบ่ไร
แก่ออกไปเลยค่ะ
โอ้ ยพี่พันคือกาเอื้อ
โอ๊ย อะไร
เป็นจังไหน
ไร
แวบ
เป็นจังไหน
ในเมื่อ แกออกแล้วป้าที่แม่คนทุนหัวสุดที่รักของพี
หมวกกันน็อก่
โอ้
พ่อใจบ่พันพ่อใจบ่เอาเลยค่ะพ่อพัน
ไหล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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไหลไหลไหล โอ้ยไหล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 
เป็นอย่างคะ
ทำนางนอนของไล่อย่างมางามแท้
เสียงสั่น
แม่นเบิดเลยค่ะแม่นเบิดเลยค่ะพัน
ไหลคัดสันพี่พันบ่มักทานี่ให้ไล่นอนลงไหนไล่นอนลง
นอนลงนอนลง
นอนลงพะนะนอนลง
นอนไล่นอน
นอน
นอนนอนลงไล่
ให้กู
มันบอกให้นอน
เดี๋ยวนอนใจเย็นๆไล่นอน
นอนน้ำกันนี่
ไล่นอนแล้วยกขาซ้ายขึ้นไล่
เอาขาซ้าย
ขาใส่ขึ้นเลย
เอาขาซ้ายขึ้นแล้วค่ะพ่อพัน
โอ้อันนี้ขวา
ไล่ยกขาซ้ายขึ้นแล้วมันบ่
แม่นค่ะ
ยกขาขวาขึ้นไล่
เอาขาขวาแล้วค่ะเอาเลยค่ะ
เอาท่านี้มาพี่พันมากหลายโอ้ ไล่ อ๋อ อ๋อเอาจะมา ไล่ ไล่
พอใจไปพอใจยัง
ท่านี้พี่พันมามักเอาจังสิไล่
เอาท่าได้อีก
ให้ไล่กองก้นขึ้นไล่กองก้นขึ้นไล่
กองก้นยายกองก้น
ท่ากองก้น
ป๋า
เอ้ยท่านี้แหละพี่พันมักสุดๆเลยไล่
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะพัด
อ๋อ
แม่มึงนี่อัศรา
ยาย
ฮะ
ข่อยบ่เป็นตายุ
มึงเป็นหยัง ไม่หยังไม่หยังเสียนหยัง
ข่อยบ่เป็นตายุยาย
เอา
ข่อยบ่
โอ้ย เสียนกินข้อมึงไรอีปอบมึง โอ้ย
ข่อยหึงเกิน
อัศรา
ฮะ
เดี๋ยวนี้หมายความว่าบัวไล่น้องไผ่เฮาน่ะ มันเอาผู้ชายมาสลิปมามับอยู่นี่
ไม่หยังสลิปมามับ
โอ้ยแหงมึง
ฮะ
จะอ้าจะอ้ากันนั่นน่ะ
แม่หยังจะอ้า
จ้ากับบ่รู้
บ้า
เอาหูมา
อิหยังก่อ ฮะ ฮะ
สีกัน อีปอบมึง
ตี
อัศรา
จ๋า
แต่ว่าเลี้ยงนี่น่ะ เก็บเป็นความลับเด้อ
มันเป็นเรื่องที่มีแห้งที่สุดเลย
ขึ้นบ้านใดก็อย่าสิไปเว้า
โอเซ
เพราะว่าบักพ้องน้องไส้เฮากำลังสิไปนอก
แมน
เดี๋ยวนี้อีแม่กู้เงินมาแล้ว200,000 กว่า
ป้าเอามาหลายแท้
เอาให้ค่ารถบักพ้องไปนอกค่าเชียงบินแม่
ค่าเคียงตี
ถ้าเกิดว่าบักพ้องรู้ว่าเมียมันเรียนสู้ มันจะไปบ่นอก
ไหวบ่ไปแล้ว
ผู้ใดเป็นหนี้บัดที่นี่
อีแม่
นั่นตัว เลี้ยงนี่ต้องเก็บความลับไว้ให้บักพ้องมาจากนอกก่อนจังว่าสู่มันฟังเข้าใจบ่
โอเซ
แม่ตาหลานก็เว้าบ่ไร
คืนบ้านไหนเว้าบ้านนั้น
โอ้อีแห้งมึงจะมาคืนบ้านไหนเว้าบ้านนั่นจังไหนหูดซิบปากสันตัว
รูดซิป
โอเคบ่
โอเค
ไปทำมือนี่เขาเฝ้าเข้าบ้านทำ
โอเซโอลง
ใจบ่ดีน้องไปเป็นจังสีมาใส่จังไดอีกแม่เฝ้ามาเปียง
ใส่ได้บ่นี่ เฮ้ยมีหอดเห็ด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง คนค้อนไก่ค้อนไก่ มันหมุนไปตามว่าอาจธรรมชาตินี่ทรงให้ย่อมมีมือที่พบกันพ่อแม่เอ้ย อีสานอ่อนซ้อนสินนี่จากทาน จนกว่าสิลืมหลงจนมองเห็นทางว่าสิขึ้นยามทาน บุญสมพานยังอยู่สู้เสริมได้เติมแต่ง หมอนเขินขาดแหงคือซิ้วกุ้งนี่ห่างบึงพ่อแม่เอ้ย หัวใจท่านนั้นลึกซึ้ง ยังเป็นห่วงทั้งคณะขอบพระคุณเด้อครับที่พบกันในวันนี้ กับผมยินดีล้นจึงอวยพรในปีใหม่ขอความสุขทรงให้ลุงป้านิยา ตลอดลุงและนาน้องพี่ก็คือกันความสัมพันธ์เฮายังดีดังเดิมบ่หมายมา ขันเจ้าทำการสร้างหน้าสวนนี่หัวไห้ ทั้งพ่อค้าแม่ขายคอยลั่งไหลเข่าหุ้มเจ้าผู้สุดทาง อย่าได้เขินขาดค้างหัวให้หน้าสวนให้ได้ของมาเต็มอังช่างนี่ลุงป่า ปีสีไม้มันเข่าละเงินคำไม่แน่นอังให้สมหวังพี่น้องลุงป่าผู้สุคน พันนานามาแต่ตน สิขออวยลงก่อนนำคำสอนมาจากกล่าวขานนิวานเวาโอ ละนาง พี่น้องเอ้ยผู้ข้าก็ซื้อพ่อใหญ่บุญกอง เป็นพ่อห้างพ่อหมายมาโดนหลายปีแล้ว มีลูกไส้ผู้หนึ่งก็คือบักคำพันธ์ มีลูกสะใภ้คือสาวนวลจันทร์มีหลานไส้อยู่ผู้หนึ่งก็คือบักบุญธรรม แต่ละมือแต่ละวันนะพ่อใหญ่บุญกองบ่เฮ็ดหยังพี่น้องหากินเหล้ากินยาซ่าเด็กหน่อย มีหมูกับเป็นหมูเด็กหน่อย เมฆเอ้ย
เป็นหยังปู
เป็นยังไงมือเนี่ยหาเล่นแซ่เล่นสาวทั้งใดมือนี่เฮา
มื้อนี้ก็ ไปตามว่านั่นล่ะปู
โอ้จะไปคาราโอเกะ
เออ
โอ้ยไปคาราโอเกะเงินในกระเป๋าคือบ่มีละมือนี่
ผมมีหลายปู
แต่ว่า มือนี่นะ มือนี่สิกินเหล้าเมาๆแล้ว อยากสิระบายความในใจไอ้ตัวฟังสิได้เมฆ
ปูมีอีหยังในใจ
ปูเนี่ย มีเรื่องสิบอกตัวเดิมแต่ว่าตัวเนี่ยห้ามไปบอกผู้ใดเด้อเมฆเด้อ
ปูเสื้อใจเมฆได้เมฆบ่เคยปากข่อยสิไปบอกเรื่องผู้ใดดอกปูมีหยังบอกมาสู่เมฆฟังครับ
ปูหลงหักสาวผู้หนึ่ง แต่บอกผู้ใดบ่ได้ ปูน่ะหลงมักสาวนวลจันทร์ลูกสะใภ้ฉันเด้
ปูนั่นมันลูกสะใภ้ปูเด้ปูสิไปมักลูกสะใภ้ได้จังได
ลูกสะใภ้ก็สิเป็นหยัง ความมีแห้งบ่ป่านี่ผู้ใดดอก
ปู
ได้ทั้งลูกไผ่ได้ทั้งเมีย
เจ้าบ่ย่านบาปบ่ปู
เอาบาปมันเป็นตัวของใดบาปมันไม่ได้ขี้สร้างสูบยามาดอกเว้ย แต่ว่ามื้อนี้ บ้านเฮามันคือส่งมิดๆให้มันไปใส่เบิดขั้วน่ะเหรอ
ลูกหลานเจ้าหายไปใส่เบิดละปู
บักคำพันอินวันจันทร์ใส่มันนอนแล้วนะมันเดึกแล้ว
จ้าเอปู
เอา
เอาเด้มาแล้วหลานเจ้าน่ะ
อ้าว ว่าเป็นนอนรับกันเบิดแล้วเป็นไดบุญธรรม
ก็นอนหลับแล้วเหรอปู
พ่อแม่สู้ไปใส่เบิดมื้อนี้
อีพอเราไปหน้าพอเซียวแต่หมู่บ้านนี่ตัวปู
ไปยังหน้าพ่อเสียวเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้วเหรอไป
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกับบ่ท่านได้แล้วเหรอปู
เอามันไปหาพ่อมันติบักคำพัน
จากเราไปแต่หมู่บ้านหามไว้กับบ่ฟังเขากับเกี่ยวบ่ท่านได้แล้ว
แม่มึงไปใส่สัน
อีแม่ก็นอนอยู่หน้าพูนแล้วพอ
แม่จมอีหยังกันค่ะแม่จมอีหยังกัน พอ
มันยังจุลี
จะถามหาผู้ใดบ้างฮะนี่
ถามหานวลจันทร์
จะคือว่าถามหาอีจูลี่เนี่ย
เอา กระสูมาน้ำกันกูมาถามหาแล้ว
พอ อันจูลี่ไงปะนี่เนี่ยให้จูลี่ถามอีพอจะค้ำเนี่ย
ถามหยัง
ตั้งแต่อีเมียตายไปเจ้าบ่อยากได้เมียใหม่ติพอ
อ้าวเมียไม่กูซื้อสิอยากหยังกูไปหากินหาเที่ยวคาราโอเกะบ่อึดบ่อยากกูสาวกูสุมือสุวันนี่จุลี่
เฮ้ยมันบ่แม่นจังสันได้เลยเนี่ยอีพอ
ยังไง
จะบ่อยากได้เมียกระเทยเนี่ยบ่พอ
โอ้ย มันก็เป็นตาเอาอยู่ได้หล่ะเมียกระเทย เอ
หุ่นดีคือหยังแม่พอ
๊ ว่าแต่ว่าผัวมึงเป็นไผมึงคือมีลูกเนี่ย
เขาบ่ได้เอิ่นว่ามีลูก
เป็นหยังสัน
เขาเอิ่นว่าอวบระยะสุดท้าย
ว่าไปแล้วสุดท้ายโอ้ยกูว่ามันมีลูกกระเทยมีลูกตัวนี้เป็นว่า
พอ
เออ
ให้หนูท่วงเจ้าจักบาทแน่
อย่าท่วงอย่าท่วงไปทั่วนะ
บ่ท่วงไปทั่วดอกพอ
ท่วงว่าหยัง
ผู้ชายอะไรเนี่ยล้อล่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 อกินแก่ขี้แตนอันนั้นสำแขนหรือเปล่า
ข้อแขนนี่
อันนี้สำแขนหรือเปล่า
โอ้ยหาหยอกปูไปทั่ว ไม่หยอกปูสิปูก็มีอารมณ์เด้อจูดี้
รุ่นเจ้ามันแข็งอยู่ติพอ
อ้าวบอกว่าจะแข็งแหละ
ปู
ว่าในบุญธรรม
มันมีอยู่ตีรุ่นเจ้านะปู
เอ้าปูสิ่งขนาดนี้บ่ได้ใจนี่แต่พอสูนละอ้วนก็อ้วนแหลกก็แหลนบ่คือปูได้ปูเนี่ยผู้ดีให้ผู้ดีคักผู้สาวบ้านได้เป็นก็มักเบิดได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย แม่นอยู่ตีปู
ฮะ
เด็กๆเดินๆนี่เจ้าไปใส่มา
อ้าวก็ไปหาเที่ยวคาราโอเกะโอเกะหาเล่นแซ่เล่นสาวไปซะเว้ย
หาเล่นสาว
เออ
เราจะพาผู้ใดมาเฮือนน้ำเนี่ยปู
เอาบักเมกเซียวเด็กน้อยกู
เสี่ยวเจ้า
เออนี่ละเซียวอ่ะ
ป๊าด
หมูของปูโตด้วยนี่ล่ะ
บ่ครบดอกซุ้มเถาน้ำกันมันไล่น้ำยา
เสี่ยว
อย่าว่าเซียวเถอะพอ
นี่ละเซียวเด็กน้อยกูอ่ะ
คันว่าจังสัน
สวัสดีสวัสดีพี่เมฆใช่ไหม
โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีกับสวัสดีสวัสดีค่ะพี่เมฆ
ปาดมางามแทนน้องหลาน้องจูดี้
ติดต่อให้หนูซะ
จูดี้บอก
เอามันยังโสดมันยังโสดนี่หาผัวให้ พี่น้องเอ้ย ได้แผนการดีแล้วมือนี่ อีนวลจันทร์มันไปนอนอยู่หน้าอยู่ผู้เดียว ข่อยสิจัดการวางแผนไปข่มขืนลูกไผ่เอามันมาเป็นเมียให้ได้มื้อนี่
เอาผู้ใดปู
ฮะ
อีหยังก็พอ
อีหยังจะว่าอีหยัง
บ่มีหยังบ่มีหยัง
แต่ว่าอีหยังก็พอบ้างหัน
ว่าสิวางแผนว่าจิให้พวกโตอยู่บ้านแล้วปู่น่ะสิไปนอนหน้าเป็นหมู่แม่สู
ไปนอนหน้าเป็นหมู่อีแม่
ขี่ขโมยขโจรมันหลายทั้งแต่ตัวเนี่ย
สิไปนอนหน้ากับอีแม่
เออพอสูกับโบอยู่แม่สูนอนผู้เดียวกูก็ย่านแม่สูถือขโมยขโจรมันปลุกมันปั๊มตัว
มันเดือกเราได้เหรอปู
เอาเจ้าจะไปคิดยากหยังพอมุฉันไปก็ได้ตัวนี้
เอาสูเป็นเด็กเป็นเล็ก ปูเป็นห่วงห้าแม่งอดแม่เง่าตอดสูเป็นยังไปหลายก็นั่นเดี๋ยว
เจ้าแห้งเท่าแล้วเพื่อเจ้าไหลตายเหตุจังใด
อ้าวมาไหลไตเนี่ยกูว่าถ้าได้เท่าปานนั้นเนี่ยกูยังซิ่งอยู่
มันเดือกมันเดือนเหรอได้ปู
บ่เด็กบ่เดินดอก สูน่ะปูใช้เงินสูพูละ20 บาท20 บาท20 บาทไปซื้อขนมเด้อแล้วพากันนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านห้ามไปหน้าเด็ดขาดเข้าใจวะ
ที่พ่อเอาเด้อ20 บาท
ให้นอนอยู่บ้าน
ให้100ไปมึงดูแลน้องดีๆ
100 กับพ่อเอา
จะเอาเท่าใดสมัยป้า
500ซะไป
500ปูกับจีให้ว่าแต่ว่าสูน่ะเบิ่งโทรทัศน์งอมแงมอยู่บ้านเด้อห้ามออกไปหน้าเด็ดขาดก็จะไม่จุดิ
บ่ไปก็ได้ปูสนา
เอาว่าจังว่านี่ปูสิออกไปนอนหน้าเป็นมูอีแม่ว่าถอ
แมน
ผู้ฟังเอ๋ยบุญทำฟังปูว่าเอาเท่าและเราความสงสัย ตั้งแต่หลายปีมาปูบ่จ้าแนวนี
จ้าแนว้ใดล่ะแต่หน้าแนวนี้ตัว
หรือว่ามีแผ่นซ่อนเงินมีนอนบ่อยากอยู่ ปูเป็นหยังคือบ่ไปตั้งแต่เช้าเป็นหยังเว้าตอนเที่ยงคืน
ไปยามเวมันแดดร้อน
บัดว่าอยู่สู้มือบ่คิดว่าสิไปนาบุญธรรมาสงสัยปูสิไปยามนี้ ถ้าจะมีคำตานจากขานบอกกับป
เอาว่ามาเบิ่งดูบุญธรรม
ู ปูเอ๋ย ถ้าบุญธรรมสิอาสานอนอยู่บ้าน ปูไปแล้ว สิแลนนำเด้นอเอ้ย นา ปู ขั้นปูว่าสิไปนอนเป็นหมูอีแม่ บุญธรรมก็สบายใจอยู่ดอกบุญธรรมก็ห่วงอีแม่อยู่คือกัน
เอาตามที่ปูเว่าที่ปูบอกอีแหละบักลาจังเป็นคนหูผู้ดีเด้อ
ปู เอาปูไปนอนเป็นหมูอีแม่ปูเจ้าผู้ใดไปน้ำแน่บัดนี้เอา
เอา ปูน่ะเสไอเมฆอยู่เป็นหมู่พวกตัวแต่ปูน่ะสิไปผู้เดียวบ่ต้องคิดยากบ่ต้องคิดลำบากกับปูแม้แต่น้อยเดียวเลยเด้อ
บักลาเอาเงินน้ำปูมาอายสิพาไปซื้อขนม
โอ้ สิไปซื้อขนม
แมนแล้วก็สิพาไปนอนเว้น นอนอยู่บ้านเฮา
ไปนอนเว้นอยู่บ้าน
แมน
นอนเว้นอย่างย่ำเที่ยงคืนนะ
เออนอนยังเว้นยามขึ้นคือกันนั่นล่ะ
บอก
แมน
โอ้ปูข้าสันบ่ยากดอกบุญธรรมกับแม่ป้ากับอ้ายทั้งสองนั่น กับเซียวเจ้าน่ะสินอนถ่ายอยู่เฮือน
ปล่อยอายปูโตไปโลด
มื้ออื่นเศร้าน่ะกลับมาแต่เศร้าเดี๋ยวบุญธรรมสิออกไปหาอีแม่
จังสั้น ปูสิไปก่อนเด้อมันสิเด็กปูย่านขี่กระมวยกระโจนมันลักงัวลักห้วย
ครับปู ครับปู
หาเขามันลอยเชิงแม่ศูนย์น่ะมันจะยากเบิ่งน้องเบิ่งนงได้จุดีด้า
ครับ ดูแลแม่ให้ดีเด้อปูเด้อ
สิเบิ่งให้ดอกพอ
เลี้ยงดูแลแม่บ่ต้องห่วงดูแลดีที่สุดละ
ไปดีๆนี่ล่ะ โอ้
แม่ป้า
เออล่ะ
อันบุญธรรมคือสงสัยแถมแม่ป้า
สงสัยยังล่ะสงสัยยัง
เอ้ากับมันเที่ยงคืนแล้วเด้อีแม่ก็นอนหน้าผู้เดียวปูเราสิไปอีหยังย่ำเหนียวบัดสู้มือเราคือบ่คิดว่าสิอยากไปหน้าไปไห้จักเทือ
แม่ป้าก็คิดจังสันคือกันละล่ะแม่ป้ารู้สึกว่า ปูสูนี่คิดบ่ดีบ่ไรกับแม่สูสะเด้แม่ป้าว่าเนี่ย
บักละ
ฮะ
บ่ต้องคิดหยังหลายดอก
อีหยังครับ
ได้เงินแล้วแม่นบ่
ได้เงินแล้ว
เออนั่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปซื้อขนมไปนอนอยู่เทิงเฮือนให้สบายใจแล้วแต่ปู่โตสิเป็นหยังกะสร้างเพิ่น บ่ต้องไปคืนน้ำเพิ่น
ไอ้เมฆ
เออ
เจ้าเป็นเซียวปูน่ะเนาะ
เอา
ผมกับหูอยู่ดอกให้เว้าถามก็คักในถอ
ว่าจังใด
ปูเราไปหน้าเนี่ยจุดประสงค์เราแท้ๆเราไปอีหยังเราสิไปอยู่เป็นหมูอีแม่หรือเราไปอีหยัง
ปู่เราไปนอนเป็นหมู่แม่ตู่ซื่อๆแมน
ไปซื่อๆเนี่ย มัน
ถ้าแมนมีเสือมีคางมีผู้ชายมาข่มขืนแม่ตู่เราก็สิได้ซอยเหลือแม่ตู่เด้
โอ้ย
พี่คิดหยังหลายแท้ แม่นบ่จุดิ
ไอ้เมฆ
บังเอิญกูคือเซียวแต่บัดเนี่ย
เอา
บ้านี่
แม่ป้า
เบิ้งแม่ป้าสิบอก
ครับ
อย่าเสียใจบักนั่นหลาย แม่ป้าว่าน่ะ แม่ป้าก็คิดคือกันแหละว่าปูโตน่ะนะ
เป็นยังแม่ป้า
มันคิดบ่ดีแน่นอนกับแม่โต
แมนอยู่หรอก สองสามมือมานี่เอาเลียวสังเกตอาการของปูน่ะเลียวเบิ้งอีแม่นี่ตาสมตาหวาน จังมือขึ้นว่านนี่ อีแม่เราอาบน้ำ บุญถ้ำกาเห็นหมูบุ้มใหม่ๆอยู่หลังห้องน้ำว่ามันคือปูเด้
เอาสิบ่แมนอยู่ถือสัน
ห่วยแม่ป้าถ้าเป็นจังสี่บุญถ้ำเนี่ยเป็นห่วงอีแม่แล้วเด้แต่ว่า ห่วงอีแม่ก็เป็นห่วงแล้วคันเขาสิไปจังสี่ผู้ใดที่อยู่เป็นหมูไผลินไผลินนอนหลับว่าถ้าได้ตื่นอยู่เด้
มึงบ่ต้องเป็นห่วงดอกล่ะอีไพลินน่ะนะ มันอยู่บ้านอยู่ซองมันล็อกประตูได้แต่แม่สูอยู่ทงหน้านั่นตีผู้สูน่ะสิล่วงยามใดก็ได้ตัว
นั่นที่ละเนาะเอาจังสี่ไว้ หาท่านเจ้าผ้า บุญถ้ำเนี่ยไปหาด้ำไปจอบปูดูถ้าเธอเกิดอีหยังถึงก็อีแมวจะได้ซอยท่านตัวแม่
เสียแม่ป้าจุลีพาไปติลา
แมน
เอาจะสั่นเขาก็นำไปตัวลาเนาะ
ครับ
ปะลาปะ
ผู้ฟังเอ้ยฟังดีๆนั่งนิ่งๆหมดทุกสิ่งอย่างนี้ ใจจะเว่แวหนีบอลซีดีกำลังเลง นับบ่เล่งถึงขั้นเพราะโตจะออกกาว อีสานอ่อนซ้อนสินได้มาเปิดฉากแล้ววันนี้เจ้าแน่นอน เย็นเย็นเด้ออย่าพึ่งหอน ดีหรือสัวคงประจากแก้ใส่หูสายตาทานผู้ฟังในวันนี้ ไปกันทำไมป้าปะ
ปะลาปะ
ขอบพระคุณพี่น้อง ที่อุตสาห์ดอกมามองเห็นเป็นจองยังคงที่ ปานน้ำอ่างวังวาลีความหวังดีของพี่น้องยังจำได้เหมือนบ่ลืม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่